สวัสดีค่ะ ร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอย 109 วันนี้มารีวิวแกะสินค้าเทียนแสงจันทร์ให้ดูนะคะ เทียนแสงจันทร์เป็นเทียนที่ควันน้อยนะคะ เป็นเทียนคุณภาพเกรด A สีเทียนเนื้อใสค่ะ มีหลายสีหลายขนาดให้ลูกค้าเลือกแต่ต้องสั่งล่วงหน้านะคะ ที่ร้านสต็อกแต่พวกเบอร์เล็กๆนะคะ ถ้าเบอร์ใหญ่ๆ ประเภทเทียนพรรษา สั่งล่วงหน้าอย่างน้อย 7 วันนะคะ เทียนแสงจันทร์เขาทำหลายรุ่นหลายขนาดหลายแบบเลยนะคะ มีตั้งแต่ขนาดเล็กๆสำหรับจุดหน้าโต๊ะหมู่หน้าหิ้งพระไหว้พระสวดมนต์ที่บ้านนะคะ หรือว่าเป็นเทียนถวายพระขนาดใหญ่เขาก็ทำนะคะ มีทั้งแบบเรียบแล้วก็เป็นลายดอกนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าสั่งซื้อสอบถามทักทายถามไถ่กันได้นะคะ ที่ไลน์ร้านนะคะ @saphanboon109 ค่ะ ส่วนราคาสินค้าดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านสะกดตามนี้นะคะ www.saphanboon109.com ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปจากร้านสะพานบุญค่ะ